เมื่อนักปฏิบัติทั้งหลาย ต่างคนต่าง พิจารณาศีลใคร่ส่วนศีล แล้วก็ทรงศีลได้เป็นปกติ มีความมั่นอยู่ในศีล ไม่ทำให้ศีลขาดศีลด่างศีลพร้อย เป็นอันว่าเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐานความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตน นี้ในอันดับต่อไปองค์สมเด็จพระทศพล ทรงแนะนำ ให้ตั้งอยู่ในจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าจาคานุสติกรรมฐานก็ได้กับการคิดจะบริจาคทรัพย์สิน หรือว่ากำลังกายกำลังปัญญา ให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนสาธารณชน ตอนนี้ศีลก็ดี การปฏิบัติในจาคานุสติก็ดี ถ้าจะปฏิบัติให้ถูกต้อง ให้ทรงอยู่ได้จริงๆก็ต้องมีกรรมฐานควบคุม คือกรรมฐานที่มีอารมณ์ควบคุมมีอารมณ์คิดอยู่เสมอนั่นก็คือพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นี่เป็นหลักใหญ่ ถ้าพรหมวิหารสี่ไม่ทรงตัว อารมณ์ไม่มั่นคงในพรหมวิหารสี่ <coughs> ก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ได้ <coughs> เพราะว่าพรหมวิหารสี่มีเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาเขา เพราะยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี อุเบกขาทรงอารมณ์วางเฉยในเมื่อกฎของกรรมเข้ามาถึงตัว หรือว่าไม่ซ้ำเติมบุคคลผู้เพลียงพล้ำมีความทุกข์ ให้ได้รับความทุกข์ยิ่งขึ้นไป นี่พระมหาบพิตรจะทรงเห็นได้ว่า พรหมวิหารสี่เป็นหลักใหญ่ในการทรงศีล และจาคานุสติกรรมฐาน อยู่ๆจะมาคิดว่าเราจะให้คนนั้นจะแจกคนนี้จะทำประโยชน์กับคนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่มีกำลังใจเปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารสี่ประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมตตากรุณามุทิตาสามประการ แล้วอุเบกขาก็มีความสำคัญ เพื่อจาคานุสติกรรมฐานในข้อนี้องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงแนะนำให้ให้ให้หมดคำว่าหมดไม่ใช่หมายถึงว่าหมดของ คือไม่เลือกบุคคลผู้ให้หวังใจให้เป็นประโยชน์บุคคลนั้นจะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติจะเป็นพวกหรือไม่ใช่พวกก็ตาม ถ้าเขามีความทุกข์ พอจะแบ่งปันให้มีความสุขได้ เราก็ต้องการสงเคราะห์ เต็มใจให้ให้ด้วยความเต็มใจหวังในการเกื้อกูลจริงๆไม่หวังผลตอบแทน ตามที่พระมหาบพิตรทรงวินิจฉัยมา ว่าเพียงแค่จาคะตัวเดียวสามารถปณิพานได้อันข้อนี้อาตมารับรอง ว่าคนถ้าไม่มีจาคะจะไปสวรรค์ก็ไปไม่ได้ จะไปพรหมโลกก็ไปไม่ได้ และจะไปนิพพานได้ยังไง และถ้าจะกล่าวกันไปว่าคนปราศจากจาคะเสียอย่างเดียวจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังเกิดไม่ได้ เพราะว่าไม่มีการเสียสละในการเห็นแก่ตัว ถ้ายังเห็นแก่ตัวเพียงใดบุคคลนั้นไม่สามารถจะเปิดมากลับมาเกิดได้แม้แต่เป็นมนุษย์ ถ้ามีจาคะเสียสละ อันนี้คำว่าเสียยังมีอยู่ตามที่ทรงวินิจฉัยไว้ อันนี้ถือว่ากำลังใจยังต่ำ ยังมีจิตดิ่งเท่าที่ทรงวินิจฉัยไว้นั้นตรงตามความเป็นจริงทุกประการ และข้อต่อไปตัดคำว่าเสียออกไปเหลือแต่สละ ที่ทรงวิจารณ์มา ที่ทรงเห็นว่าข้อนี้ก็ยังไม่ดีแท้ ถ้าต้องใช้คำว่าตัดคำว่าเสียออกใช้คำว่าสละอย่างนี้เป็นเทวดาได้เป็นพรหมได้ ถ้ายังใช้คำว่าเสียสละเห็นจะเกิดได้แค่มนุษย์เท่านั้น ถ้าตัดตัวสอออกเหลือแต่ตัวละตัวเดียว คำว่าละตัวนี้กินความหมายหมดถึงว่าละกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ไม่มีการผูกพันใดๆในโลกีวิสัยกำลังใจของทุกคนได้ทำได้อย่างนี้ไปนิพพานได้ในชาติปัจจุบันทั้งหมด อันดับแรกก็ละเล็กคือละวัตถุ ต่อไปก็ละกำลังใจในด้านความชั่ว แล้วก็มาสร้างสมความดี ในด้านโลกีวิสัยและกามาวจร ต่อไปก็ละความกระสับกระส่ายอารมณ์ของจิต จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ฌานเป็นพรหมได้ เมื่อทรงความเป็นฌานได้ก็ละต่อไปคือละสังโยชน์สิบประการคือสกายทิฏฐิการเห็นว่าอัตภาพร่างกายเป็นเราเป็นของเราก็ดี ข้อนี้ตามบาลีเรียกว่าขันธ์ห้า ละความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ละอารมณ์ที่เข้ามาทำลายศีล ละอารมณ์ที่มีความพอใจในกามารมณ์ ละความโกรธความเจ็บบาดอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งจิตให้ไม่พอใจ ละความยึดมั่นถือมั่นในรูปฌานและในรูปฌานและอรูปฌาน ถือว่ารูปฌานและอรูปฌานเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้น ไม่ใช่ดีแค่นั้น ละความถือตัวถือตน ละอารมณ์ฟุ้งซ่าน ละฉันทะ กลับมาขอขอประทานอภัย ละฉันทะกับราคะที่เห็นว่าโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกเป็นของดี มีความต้องการอย่างเดียวคือความบริสุทธิ์ของจิตเพื่อพระนิพพาน นี่คำว่าละที่พระมหาบพิตรพระราชสมภาร ทรงวินิจฉัยมาเป็นประโยชน์แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทมาก อาตมาจึงได้ขอพระราชทาน นำถ้อยคำทั้งหลายเหล่านี้ไปให้เป็นไปสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เป็นประโยชน์ต่อไป และพระมหาบพิตรก็ทรงอนุญาตแล้วอันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่ ที่อาตมาก็ต้องจดและก็จำไว้ว่าเป็นประโยชน์แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทและเป็นประโยชน์กับอาตมามาก นี่เป็นอันว่าจาคะจะทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่คุมศีล คุมจาคะ และต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้ปฏิบัติ พิจารณาใคร่ครวญและปฏิบัติในเทวตานุสติกรรมฐาน ในเทวตานุสตินี้มีธรรมอยู่สองประการคือหิริและโอตตัปปะ หิริ อายเสมอ เป็นคนขี้อาย อายความชั่ว เกรงว่าความชั่วจะเห็นตัวเข้าค่อยหลบความชั่วอยู่ตลอดเวลา ทั้งในที่ลับและในที่แจ้งไม่ยอมให้ความชั่วเห็นหน้า หนีให้ไกลแสนไกล หลบไว้เสมอไม่ยอมสู้หน้ากับความชั่วเพราะความอาย รายการที่สองโอตตัปปะมีความหวาดหวั่นครั่นคร้ามเกรงอันตรายที่จะเกิดจากความชั่ว หลบอยู่เสมอ หนีเสมอไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาถึงตัวเพราะกลัวมาก นี่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแนะนำบุคคลที่มีศรัทธาจริตจิตคิดเชื่ออยู่เสมอ ปกติชอบใจในการเชื่ออยู่แล้วไหนๆก็เชื่อแล้วก็ให้เชื่อในด้านความดี นี่ถ้าหากว่าท่านผู้ทรงศรัทธาจริต ยอมรับนับถือถ้อยคำคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ในข้อนี้ทั้งหมด ตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำ ผลที่จะพึงได้ มีอะไรบ้างควรที่จะพิจารณา ถ้าจะกล่าวว่าบุคคลนี้เป็นเป็นสาธุชนคนดีก็ใช้ได้ถ้ากำลังใจต่ำ นี่อาตมาถือว่าคนนั้นเชื่อต่ำ ถ้าเชื่ออย่างกลางก็เรียกกันว่าเป็นกัลยาณชน คำว่าเชื่อต่ำเชื่ออย่างกลาง นี่ก็เชื่ออย่างสูงก็เป็นพระโสดาบัน ที่เชื่ออย่างต่ำก็เชื่อตามเขาว่า ถ้าจะทำอะไรไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ยอมรักษาศีลไม่ยอมให้ทาน ไม่ยอม เกรงกลัวความชั่วอายความชั่วก็เกรงว่าชาวบ้านเขาจะว่าเอา เพราะอยู่ในกลุ่มของเขาเขาทำอย่างนั้นเราก็จำจะต้องทำตาม เรียกว่าทำเหมือนกันแต่ว่าไม่เต็มใจนักกำลังใจไม่เต็มเปี่ยม อย่างนี้เรียกว่าเป็นสาธุชนเป็นคนพอมีความดีอยู่บ้าง ที่สามารถเอาตัวรอดไม่ลงนรก ถ้าเชื่ออย่างกัลยาณชนขั้นกลาง เชื่อในขั้นปานกลางดีขึ้นมาหน่อย ทำใจให้ทรงตัวอยู่ในอำนาจพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ทรงศีลเป็นอารมณ์ มีจาคะเป็นปกติ มีหิริโอตตัปปะเป็นประจำแต่กำลังใจยังเข้มข้นน้อยมีความมั่นเหมือนกันแต่ยังไม่มั่นถึงที่สุด อย่างนี้เป็นกัลยาณชนสามารถจะเกิดเป็นพรหมโลกได้ หรือว่าสายอย่างต่ำก็เกิดเป็นเทวดา อย่างดีเกิดเป็นพรหม ถ้าอารมณ์นิยมจริงๆถือว่ากฎทั้งหกประการนี้จำเป็นอย่างยิ่งต้องถือเป็นสรณะ ตัวจะตายก็ยอมตายดีกว่า จะปล่อยให้สรณะทั้งหกประการนี้สลายตัวไปคำว่าสรณะถือเอาเป็นที่พึ่ง สรณะแปลว่าที่พึ่ง ต้องคิดไปเสมอว่าจะต้องยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งจริยาใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงปฏิบัติมาแล้วจะปฏิบัติจริยานั้นตามจริยาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถึงแม้ว่าจะไม่ถึงก็ตาม จะพยายามทำที่สุดเท่าที่จะพึงทำได้จะรักษาความดีนั้นไว้ด้วยชีวิต จะไม่ยอมคิดคลายความดีนั้นแม้แต่ตัวจะตาย เพื่อทำคำสั่งสอนใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าควรปฏิบัติพร้อมที่จะปฏิบัติ และจะทรงความดีนี้ด้วยไว้ด้วยชีวิต และไม่คิดจะทำความชั่วที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ถึงแม้ว่าใครจะบังคับว่าท่านจงดื่มสุราถ้าไม่ดื่มสุราเราจะฆ่าให้ตายแล้วก็ยอมตายเสียดีกว่าไม่ยอมดื่ม นี่เป็นรายการที่สอง รายการที่สามธรรมใดที่บรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนี่อาตมาจำกัดลงไปในคำว่าพระอริยสงฆ์ ไม่ใช่ว่าพระสงฆ์ทั้งหลาย คำว่าพระสงฆ์ทั้งหลายความจริงคำว่าพระแปลว่าประเสริฐแต่บางทีสงฆ์ท่านไม่ค่อยประเสริฐนักก็มี ที่ปฏิบัติตัวปู้ยี่ปู้ยำไม่สมควรในฐานะที่เป็นสมณะก็มีถมไป ฉะนั้นขอพระมหาบพิตร จงทรงกำลังใจในส่วนของพระอริยสงฆ์เป็นสำคัญ ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้นั้นพ้นจากทุกข์มันได้ก็เพราะปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตร เว้นข้อที่ทรงห้ามประพฤติตามในข้อที่ทรงแนะนำให้ทำตาม จะต้องปฏิบัติตามปฏิปทาของพระอริยสงฆ์อยู่ตลอดเวลา จะไม่ยอมคลายจากความดีอันนี้แม้ตัวจะตายก็ตามที มาอันดับที่สี่ศีลห้าประการนี้จะทรงไว้ด้วยชีวิต จะไม่ยอมคิดทำลายศีลถึงแม้ว่าตัวจะตายยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด รายการที่ห้าที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำ ว่าจงบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์ การกระทำอย่างนี้เป็นปัจจัยที่พ้นจากโทษคือความทุกข์ การบริจาคทรัพย์เป็นปัจจัยของความสุขคือจะมีมิตรเป็นที่รักทั้งทั้งที่เราไม่ต้องการให้เขารักเขาก็รัก <coughs> ไม่ต้องการให้เขายินดีเขาก็ยินดี ไม่ต้องการให้เขามาคุ้มภัยอันตรายเขาก็คุ้มเพราะเขามีความรัก ถ้าลงรักเสร็จแล้วก็ไม่อยากจะจากกันไม่ต้องการให้คนรักมีความทุกข์ ต้องการส่งเสริมคนรักให้มีความสุข จาคะจาคานุสติถือว่าเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่ง ที่ทำจิตใจชุ่มชื่นทำให้มีความสุขเป็นการทำลาย กิเลสตัวสำคัญคือโลภะ สำหรับศีลเป็นกิเลสเป็นการทำลายกิเลสตัวสำคัญคือโทสะ เพราะมีอารมณ์มั่นคงเพราะศีลต้องมีเมตตาเป็นเบื้องหน้า คือเมตตากับกรุณาทั้งสองประการเป็นตัวนำถ้าไม่มีเมตตากรุณาทั้งสองประการศีลทรงอยู่ไม่ได้ ถ้ามีเมตตากรุณาทั้งสองประการประจำใจโทสะก็ต้องถูกทำลายคือมีกำลังต่ำลงไป เมื่อโทสะมีกำลังต่ำก็ไม่สามารถจะประหัตประหารใครได้ความโหดร้ายของจิตไม่มี เป็นอนุว่าจาคะก็ดีศีลก็ดีจะรักษาด้วยชีวิต และข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ให้เจริญในอนาในเทวตานุสติกรรมฐานข้อนี้ต้องรักษามั่นด้วยชีวิตเหมือนกัน ขึ้นชื่อว่าความชั่วเราจะเป็นคนอายเสมอคนขี้อาย อายชั่วหลบหน้าความชั่วอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าใครจะบังคับคิดว่าจะเข็นจะฆ่าจะบังคับถ้าไม่ปฏิบัติความชั่วจะฆ่าให้ตายก็ยอมตายดีกว่า ยังไงยังไงก็ไม่ยอมสบตากับความชั่วไม่ยอมคบหาสมาคม แล้วก็ทำตนเป็นคนขี้ขลาดหวาดหวั่นต่อความชั่วกลัวความชั่วจะเข้ามาถึงตัวเขาจะทำอันตราย นี่ถ้ากำลังใจของบุคคลทั้งหลาย ทรงอยู่ในคุณธรรมทั้งหกประการนี้ โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน องค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน หรือว่าพระสกิทาคามี การที่อาตมาถวายพระพรมาอย่างนี้ ก็ถือหลักที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัส ว่าพระโสดากับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์คืออธิศีลสิกขา สำหรับพระอนาคามีเป็นผู้มีจิต อธิจิตสิกขาคือทรงฌานยิ่งตอนนี้ต้องใช้กำลังสูงกำลังฌาน เพราะต้องประหัตประหารกามราคะกามฉันทะกับปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท ให้พินาศไปจากจิต ในตอนนี้ก็ขอวน อยู่แค่พระโสดากับพระสกิทาคามี ถ้าพิจารณาให้ดี ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสตามสัญญชน์ ว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีละสังโยชน์ได้สาม นั่นก็คือสกายทิฏฐิ พิจารณาทราบอยู่เสมอว่าถ้าภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา แต่ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าพระโสดากับสกิทาคามี มีสมาธิเล็กน้อยและมีปัญญาเล็กน้อยยังไม่มากนักเป็นของเบาๆ ฉะนั้นการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า พระโสดากับสกิทาคามี ตัดสกายทิฏฐิกายสกายทิฏฐิตัวนี้ก็เพียงเบาๆคือมีความรู้สึกอยู่เสมอ ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตาย ในการตายนี่ไม่มีเวลาเที่ยงแท้แน่นอนอาจจะตายเดี๋ยวนี้อาจจะตายวันนี้อาจจะตายวันหน้า ตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายตอนค่ำตอนกลางคืนตอนดึก จะตายด้วยอาการปกติหรือจะตายด้วยอาการอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตายได้ทั้งหมด เป็นอันว่าท่านที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคต คิดอย่างในข้อนี้สำหรับพระโสดาบันคือไม่เผลอจากความตาย ตัวอย่างที่จะพึงถือเอาง่ายๆก็ได้แก่เปสการีธิดา ซึ่งเป็นลูกสาวของนายช่างหก พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ขอเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงประกอบกิจความดีไว้เสมอ นี่เธอคิดอย่างนี้เป็นปกติว่าถึงความตาย แล้วต่อมาเธอก็เป็นพระโสดาบัน เป็นอันว่าพระโสดาบันตัดสกายทิฏฐิได้แบบเบาๆโดยคิดถึงความตายเป็นเบื้องต้น ไม่มีความไม่ประมาทในชีวิต โดยไม่ได้คิดว่าชีวิตจะอยู่ยืนยาวนานแสนนาน เชื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารในตอนนี้ และสัญญาข้อที่สองท่านกล่าวว่าพระโสดาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสั่งหมายถึงข้อควรเว้น คำสอนหมายถึงสิ่งที่ให้ปฏิบัติตาม แนะนำให้ปฏิบัติว่าเป็นความดี สัญญชน์ข้อที่สามองค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสว่าพระโสดาบันมีศีลบริสุทธิ์ นี่ถ้าจะกล่าวโดนสังโยชน์ทั้งสามประการ ก็จะเห็นว่าพระโสดาบันไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าตนจะต้องตาย มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรคือเชื่อฟังอยู่เสมอไม่สงสัยในคำสอน รักษาศีลบริสุทธิ์ด้วยชีวิต และก็ถ้าสำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิก ที่มีศรัทธาจริตทรงคุณธรรมทั้งหกประการด้วยชีวิต ถ้าจะไม่กล่าวว่าเป็นพระโสดาบันจะกล่าวว่ายังไง นี่ถ้าจะมองไปจุดหนึ่งว่าองค์ของพระโสดาบันที่กล่าวไว้แล้วเป็นสัญญชน์ ที่จะพึงละ เมื่อละแล้วอารมณ์จะต้องทรงอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง นี่จุดที่พระโสดาบันทรงอยู่ นั่นก็คือหนึ่ง เขาเรียกกันว่าองค์ของพระโสดาบัน มีความเคารพในพระพุทธเจ้าอย่างจริงจัง สองมีความเคารพในพระธรรม สามมีความเคารพในพระสงฆ์รวมความว่าสรณะทั้งสามประการนี้มีความมั่นคงจริงๆแล้วสี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ นี่พระโสดาบันทรงคุณธรรมจริงๆเป็นแค่สี่ประการ ถ้าจะกล่าวกันไปทีก็ดูเหมือนว่าหญ้าปากคอกเป็นของที่เรามองกันเห็นอยู่เสมอ เป็นของที่ประสบพบเห็นอยู่ง่ายๆไม่ใช่มีอะไรเป็นของยากไม่ไกลนักก็ไม่ไกลนัก เป็นอนุว่าตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าพระโสดาบันมั่นคงในพระพุทธมั่นคงในพระธรรมมั่นคงในพระสงฆ์มีศีลห้าบริสุทธิ์ อันนี้จะพิจารณาได้จากพระสูตร เช่นท่านสุปพุทธกุฏิที่ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วบรรลุพระโสดาปัตติผล เพราะอาศัยท่านเป็นคนจนเป็นขอทาน เมื่อจิตใจเข้าถึงพระโสดาบันความชุ่มชื่นก็เกิดความปลื้มปีติปรากฏล้นพ้น คิดว่าถ้าองค์สมเด็จพระทศพลทรงทราบว่าเราเป็นพระโสดาบันพระองค์คงจะดีใจมาก ในตอนเช้าจึงตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ปรารถนาจะถวาย กราบทูลให้ทรงทราบว่าบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระโสดาบันแล้ว ในขณะเดียวกัน พระอินทร์ก็มาทดลองสุปปพุทธะ ผู้มีใจเป็นแก้ว ว่าสุปปพุทธะเธอเป็นคนจนและก็เป็นโรคเรื้อน เธอจงกล่าววาจาอย่างนี้ตามคำเราว่าไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไร ถ้ากล่าวแล้วเราจะบันดาลให้ท่านหายจากความเป็นโรคเรื้อนและจะบันดาลทรัพย์สินมาให้เป็นมหาเศรษฐี วาจาให้กล่าวตามนี้คือว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ กล่าวอย่างนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามกล่าวเล่นๆก็ได้ ท่านสุปปพุทธะชี้หน้าพระอินทร์หาว่าพระอินทร์ถอย ท่านมาหาว่าเราเป็นคนยากจนเข็ญใจเราจนก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเป็นการจนโลกิยทรัพย์ สำหรับอริยทรัพย์ของเรามีมากมาย ใช้กล่าววาจาชัดวาจาเช่นนั้นเรากล่าวไม่ได้ท่านจงหลีกไปให้พ้น นี่จะเห็นว่ากระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลทรงรับรอง ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันนั้นมีความมั่นในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ และจิตตั้งตรงลงเฉพาะในศีลห้าบริสุทธิ์ไม่ยอมขาดสาย อันนี้อาตมาก็ขอถวายพระพร ว่าสำหรับท่านผู้ใดที่มีอารมณ์ใจหนักไปในทางศรัทธาจริต ก็ขอให้ท่านทั้งหมด ปฏิบัติตามคติที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ในพระกรรมฐานทั้งหกอย่างเป็นอารมณ์คิดไม่ใช่อารมณ์ภาวนา เป็นอารมณ์ใคร่ครวญไม่ใช่ไปนั่งภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆสีโลจาโคเทวโตเทวตา ไม่ใช่ทำอย่างนั้นใช้อารมณ์คิดให้อารมณ์จับเข้าถึงจุดจริงๆถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงปฏิบัติได้แบบนี้จริงๆด้วยความทรงตัวท่านเป็นพระโสดาบันตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไม่ใช่อาตมาพยากรณ์ และสำหรับ ในด้านของศรัทธาจริต ที่สมเด็จพระมหาบพิตรทรงมีความประสงค์อาตมาบันทึกให้ ถวาย เวลานี้มองนาฬิกาเห็นว่าเทปจะหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้